ยินดีด้วยค่ะคุณผู้ชม พรุ่งนี้นะคะ 1 มีนาคม 2566 กลุ่มนี้ยังคงได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินเหมือนเดิมตามปกติค่ะ ซึ่งวงเงินที่ท่านจะได้รับสูงสุดถึง 5 เด้ง 5 รายการ และในส่วนของการจ่ายเงินนะคะ รับสูงสุดถึง 500 บาทเลยค่ะ พรุ่งนี้กางกระเป๋ารอการโอนเงินค่ะ ส่วนจะได้ทุกคนหรือไม่ เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามค่ะ และอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดหลังจากที่ทางกระทรวงการคลัง มีการประกาศรายชื่อให้ยืนยันตัวตน คุณผู้ชมที่ได้รับสิทธิ์ในการตรวจสอบคุณสมบัติบัตรคนจนรอบใหม่ จะต้องยืนยันตัวตนที่ไหน ส่วนใครที่ไม่ผ่านคุณสมบัติจะต้องยื่นอุทธรณ์ที่ใด ส่วนพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์นะคะ จะได้ใช้จ่ายเงินเมื่อไหร่วันไหน เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่อง หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ วันนี้ทางกระทรวงการคลังจะนำรายชื่อที่ผ่านคุณสมบัติสำหรับคนที่ลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 14.5 ล้านคนเข้าที่ประชุมครม.ซึ่งหมายความว่าอีก 8 ล้านคนจะไม่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของคุณสมบัติ ซึ่งจะต้องยื่นอุทธรณ์แต่ข่าวดีสำหรับคุณผู้ชมที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ท่านยังคงได้รับสิทธิ์ในส่วนของการจ่ายเงินเหมือนเดิมตามปกตินะคะ บัตรเก่านะในส่วนของการจ่ายเงินพรุ่งนี้ค่ะ 1 มีนาคม 2566 ยังคงได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินไม่ว่าจะเป็นวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 200-300 บาทนะคะ รวมไปถึงค่าก๊าซหุงต้ม 100 บาทนาน 3 เดือน และในส่วนของค่ารถโดยสารค่าเดินทางนะคะ แล้วก็ในส่วนของคนที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลรับสูงสุดต่อคนต่อราย 500 บาทนั่นเองค่ะ1 มีนาคม บัตรคนจนบัตรเก่าทั่วประเทศยังคงได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินเหมือนเดิมตามปกติค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมที่ได้รับ
สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะคุณผู้ชมหากท่านตรวจสอบผ่านทางเว็บไซต์หน่วยงานรับลงทะเบียนหรือว่าศูนย์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วปรากฏว่าท่านเป็นคนที่ผ่านคุณสมบัติ สิ่งที่ท่านจะต้องทำคือการยืนยันตัวตน การยืนยันตัวตนยืนยันได้ที่ไหนนำบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดหรือว่าชิปการ์ดนะคะคุณผู้ชมไปยืนยันตัวตนผ่าน 3 ช่องทางคือทางธนาคารกรุงไทย ออมสิน แล้วก็ธกส.ด้วยเครื่องรูด EDC เท่านั้นนะคะ ที่เป็นบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดรุ่นใหม่ ใครที่บัตรหมดอายุรีบทำบัตรใหม่ด่วนเลยค่ะในการยืนยันตัวตนหลังจากที่ยืนยันตัวตนแล้วท่านจะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินแล้วก็ใช้จ่ายวันไหน คือในวันที่ 1 เมษายน 2566 เป็นต้นไปค่ะส่วนพี่น้องประชาชนที่ไม่ผ่านคุณสมบัติกว่า 8 ล้านคนนะคะคุณผู้ชม ท่านสามารถยื่นอุทธรณ์ผ่านทางธนาคารกรุงไทยได้ทางธนาคารเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของหน่วยงานรับลงทะเบียนค่ะในการยื่นอุทธรณ์นะคะคุณผู้ชม การยื่นอุทธรณ์จะใช้เวลาทั้งหมด 62 วัน คือเริ่มยื่นอุทธรณ์ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 1 มีนาคม 2566 ถึงวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 หลังจากนั้นผลการอุทธรณ์หากมีการตรวจสอบแล้วภายใน 62 วัน จะทราบผลตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2566 ท่านนั่นเองค่ะ ลุ้นกันมาอย่างต่อเนื่องสำหรับบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นภาวนาว่าอย่าได้เลื่อนอีกนะคะ ขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ คลิปนี้ลาไปก่อนและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ